ผู้หมวดจัดการกับโจรขึ้นรถเรียบร้อย นี่แปลว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นลูกน้องของนายสินะ ประมาณนั้น ไม่เห็นนายเล่าเลยว่ามีลูกน้องเป็นสาวสวยกับเขาด้วย นี่ฉันต้องเล่าทุกอย่างให้แกฟังหรือไง แล้วยัยนี่ก็ไม่ใช่สาวสวยอะไรสักหน่อยโอ๊ย อย่าพูดเหมือนฉันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหม ทำไมเธอยืนตรงนี้อีก ไม่ได้ยินที่ฉันบอกหรอว่าเธอถูกพักงาน ฉันจะอยู่เพื่อพูดเรื่องนี้นี่แหละ ผู้หมวดจะพักงานฉันไม่ได้นะคะ ฉันเพิ่งเคยปฏิบัติหน้าที่คนเดียวเป็นครั้งแรก แถมไม่เคยมีใครสอนเป็นเรื่องเป็นราวด้วย อืม มาถึงขนาดนี้ก็ดีแค่ไหน คุณน่าจะให้อภัยเด็กใหม่อย่างฉัน ไม่ใช่เอะอะก็ให้พักงานท่าเดียวเลย นั่นสิไอ้โรม อย่าโหดกับคุณเจ้าหน้าที่เขาเลย ยังไงเธอก็ทำสุดความสามารถแล้ว อืม เห็นไหม ฟังเสียงดาราดังเพื่อนคุณบ้าง ไม่ใช่แค่ลืมเอากุญแจมือมา แต่ก็ยังไม่เช็คสภาพอุปกรณ์ก่อนใช้งานอีก ปืนก็แบตหมด ฉันแอบกลืนน้ำลายอุตส่าห์ไม่พูดเรื่องแบต เขารู้ได้ นี่เขาละเอียดรอบคอบไปไหน ฉันก็เพิ่งเคยมาทำอะไรแบบนี้ครั้งแรก ทุกอย่างก็อ่านมาจากในหนังสือ แล้วก็รีบมาช่วยคุณยูโร แล้วผู้หมวดก็ไม่เคยอนุญาตให้ฉันติดตาม หรือให้คำแนะนำใดๆ นอกจากให้ฉันทำงานเอกสาร ถ้าไม่พร้อมก็ไม่น่าจะมาคนเดียวตั้งแต่แรกสิ อืม ตอนนั้นไม่มีใครว่างเลยสักคนนี่นา เธอก็อ้างได้ทุกอย่าง อืม ผู้หมวดใจร้าย อย่าทะเลาะกัน ไอ้โรม นายก็อย่าเข้มงวดนักสิวะ เธอทำไปก็เพราะว่าจะช่วยฉัน ถึงมันจะไม่ค่อยถูกใจนาย แต่มองที่เจตนาของเธอดีกว่า ฉันหันไปมองคุณยูโรอย่างซาบซึ้ง ไม่เสียแรงที่แอบกรี๊ด ไม่ได้หรอก ถ้าไม่ลงโทษ ก็จะเป็นการอะลุ่มอล่วยจนเกินไป ถ้าวันนี้ฉันมาไม่ทัน เจ้าตัวคงถูกโจรทำร้าย อาจจะถึงขั้นบอดี้เสื่อมไปเลย เรื่องนี้ฉันก็เถียงไม่ได้จริงๆ ถ้าผู้หมวดไม่มา ฉันก็คงตาย ตายคาตีนโจร แล้วความลับว่าฉันเป็นมนุษย์มีเลือดก็คงจะแตกด้วย เลิกเถียงได้แล้วทำตามที่ฉันบอกโดยไม่ต้องโต้แย้ง กลับบ้านไป ถูกพักงาน3วัน แต่ฉันอยากทำงาน ไม่มีแต่ ถือซะว่าไปพักผ่อน เพื่อตัวเธอเอง แสดงว่าเขาเห็นว่าเราเจ็บ เขาก็เลยให้เราไปพักใช่ปะ หวังดีถูกไหม เออ อันที่จริงมันกลับฟังดูเหมือนว่าเขากำลังจะเป็นห่วง เขานี่นะจะมาห่วงฉัน หาทางกำจัดฉันอยู่ต่างหาก เข้าใจแล้วค่ะ แต่ก่อนฉันไป ขอถามเรื่องกบฏได้ไหมคะ สรุปจับพวกมันได้ไหม ไม่ พวกมันหนีไปก่อน ไม่ได้เอาอาวุธอะไรไปสักอย่าง จะโดนจับไหมเนี่ย พวกเรารู้ทันก็เลยป้องกันได้ โชคดีไปนะคะ หืม พวกกบฏมาก่อความวุ่นวายอีกแล้วเหรอ มิน่าล่ะกว่าจะมีคนรับสาย นึกว่ากรมตำรวจร้างไปแล้วซะอีก แล้วคุณเจ้าหน้าที่อยากได้ลายเซ็น หรือเซลฟี่กับผมสักรูปก่อนไหมคะ อืม เออ แน่นอนค่ะ ฉันเมินไม่สนใจสายตาผู้หมวดที่จ้องมองมา รีบควักสมุดโน้ตที่ติดตัวให้คุณยูโรเซ็น ว่าจะเอาไปถ่ายรูปคู่อวดกับจินนี่ แต่ว่า อ๋อยเลือดออก อืม โถได้ลายเซ็นเลย ใช่ค่ะ ไม่เอาแล้วดีกว่า อ้าว ฉันถูกผู้หมวดทักสั่งงานแล้ว งั้นคุณก็เป็นเพื่อนกัน ฉันฝากผู้หมวดมาขอนะคะ ลาละค่ะ ซะงั้น บาย อะไรของลูกน้องแกวะเนี่ย บทจะไปก็ไปดื้อๆเลย ช่างเหอะ